ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีที่น่าชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะเมื่อบริษัทโทรีเซนไทย เอเยนซี่จำกัดมหาชนหรือ TTA Group นะคะได้ร่วมมือกับกรมสุขภาพจิต โดยสถาบันสุขภาพจิตเด็กและเยาวชนและวัยรุ่นราชนครินทร์นะคะจัดทำแล้วก็พัฒนาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า BuddyThai เพื่อช่วยเหลือเด็กแล้วก็เยาวชนนะคะที่โดนรังแกหรือว่าโดนบูลลี่ที่โรงเรียน และโดนบูลลี่ผ่านโซเชียลมีเดียเพื่อบรรเทาปัญหาการฆ่าตัวตายในกลุ่มเด็กและก็เยาวชนในสังคมไทย โดยจะมีการนำร่องนะคะทดลองให้นักเรียนในโรงเรียนของสังกัดกรุงเทพมหานคร ได้ดาวน์โหลดใช้งานแล้วก็แชร์ประสบการณ์ เพื่อให้ทีมพัฒนาแอปพลิเคชันนะคะได้มีการนำไปวางแผนปรับปรุงให้ดีขึ้นต่อไป โดยได้มีการจัดงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะไปเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยได้รับเกียรติจากคุณชัชชาตินะคะผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี ร่วมด้วยคุณเฉลิมชัยมหากิจศิรินะคะกรรมการผู้จัดการใหญ่และก็ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร TTA และนายแพทย์ดุสิตนะคะผู้ทรงคุณวุฒิกรมสุขภาพจิตเข้าร่วมงาน
ก็แอปพลิเคชัน Buddy Thai ครับ ใครโดนบูลลี่ให้นึกถึง Buddy นะครับ ก็รู้สึกขอบคุณมาก รู้สึกดีใจว่าโครงการนี้ทำมาประมาณ 3 ปีแล้วทางกับกรมสุขภาพจิตนะครับ เพราะว่า เราได้อ่านข่าวเยอะ แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องบูลลี่ เรื่องการกลั่นแกล้งกันในตั้งแต่สมัยเด็กแล้วก็เยาวชนเนี่ย ผมเชื่อว่าเด็กทุกคนเนี่ยเป็นผ้าขาว แล้วก็อยากจะเป็นคนดีทั้งหมดนะ ถ้าเกิดว่าเกิดการโดนรังแกกันโดนบูลลี่กันเนี่ยก็เหมือนผ้าขาวที่มีรอยดำต่อให้เขาเป็นคนที่เก่งมีความสามารถขนาดไหนเนี่ยถ้าเกิดจิตใจเขามีแผลในใจเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาได้ในอนาคต เราก็เลยอยากเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาในการบูลลี่เนี่ยหรือการโดนรังแกตั้งแต่สมัยเด็กๆเนี่ยลดลงนะครับ ก็เลยทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมา ก็ต้องขอบคุณทางกรมสุขภาพจิตด้วยที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ เพราะว่า เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เราไม่สามารถที่จะไปช่วยคนได้โดยที่ไม่มีความรู้นะครับ ก็ องค์ความรู้ต่างๆ ที่อยู่ในแอปนี้ก็มาจากทางกรมสุขภาพจิตนะครับ ขอบคุณนายแพทย์ดุสิตด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เปิดโครงการแล้วนะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ย ทุกคนสามารถที่เข้ามาใช้ BuddyThai ได้เข้ามาดูว่าตัวเองเป็นยังไงนะครับ มีอารมณ์เป็นยังไง มีปัญหาอะไรไหม จริงๆ Buddy แอปไทยเนี่ยก็เล็งเห็นถึง 3 ปอด้วยกันนะครับ ปอแรกก็คือปอประเมินนะครับ คนที่เข้ามาในแอปเนี่ยก็สามารถที่จะประเมินความรู้สึกตัวเองได้ว่าเป็นแบบไหน หรือ มีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ปอที่ 2 คือปอปรึกษานะครับ ใครที่มีปัญหาอะไรเนี่ยมันจะมีปุ่มพิเศษปุ่มหนึ่งนะครับที่สามารถกดเข้ามาและสามารถพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญได้เลย หรือจะส่งข้อความเป็นแชทกับทางกับผู้เชี่ยวชาญก็ได้นะครับนี่คือปรึกษา 3 ปก็คือปป้องกันนะครับ เพราะว่าเวลาเรามีการเช็คอารมณ์อยู่ทุกวันเนี่ยเราก็จะถามอารมณ์ตัวเองดูว่าวันนี้มีความสุขไหมหรือวันนี้โกรธโกรธเพราะอะไรพอ ใส่ข้อมูลลงไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดว่าข้อความเหล่านั้นเนี่ยมาขึ้นเป็น alert ให้กับทางแพลตฟอร์ม เราก็สามารถให้ผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ปกครองหรือผู้ใหญ่เนี่ยเข้าไปคุยหรือเข้าไปป้องกันได้ ก่อนที่จะเกิดปัญหาที่ทุกคนไม่อยากจะเจอ
อ๋อครับ อย่างที่คุณกึ้งพูดนะครับว่า3ปอที่ว่านี่เหมือนเป็นประตู เพราะเราลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเราเป็นเด็กที่ถูกบูลลี่นึกถึงตอนเราเด็กๆถ้าเราถูกรังแกเนี่ย เราไม่รู้จะไปปรึกษาใครนะครับปรึกษาครูก็กลัวมีเรื่องมีราวนะครับปรึกษาพ่อแม่ก็ไม่แน่ใจว่าพ่อแม่จะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มีช่องทางแบบแอป Buddy เนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยที่ทำให้เด็กๆนั้นสามารถหาคำปรึกษาได้โดยไม่ต้องกังวลใจ แล้วก็การเก็บความลับอย่างที่ท่านผู้ว่าพูดถึงนะครับว่า confidentiality เนี่ยมันจะเป็นกุญแจสำคัญ ทีนี้ในเรื่องของบูลลี่เนี่ยมันจะมีคนสองคน คือคนทำกับคนถูกทำก็ไม่อยากให้ไปมองคนทำเป็นผู้ร้าย เพราะด้วยวิสัยเด็กอะครับจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะความชอบกระเซ้าเย้าแหย่เกินเลยนะฮะ โดยที่ไม่มีสิ่งที่เขาเรียกว่า empathy คือนึกไม่ออกว่าอีกฝั่งจะรู้สึกอย่างไร งั้นผมว่าพวกเราทุกคนในอดีตก็คงเคยนะครับ บางท่านอาจจะเคยหยอกเพื่อนจนแรงไปแล้วเพื่อนโกรธอย่างเงี้ยนะฮะ ก็จะเป็นกลไกการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องบูลลี่เนี่ย สำหรับเด็กนะครับและเยาวชนเนี่ยอย่าไปมองฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ร้ายนะครับ คนที่น่าสงสารคือคนถูกบูลลี่นะครับ แต่คนกระทำเนี่ยมีทั้งแบบต้องฝึกฝนหรือบางทีแค่สอนเขานิดเดียวครับให้เขารู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเราเขาก็ลดลงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องมือที่เรากำลังพัฒนาร่วมกันระหว่างภาครัฐกับเอกชนเนี่ยผมคิดว่าเป็นตัวช่วยที่ดีแล้วก็เป็นนิมิตหมายดีของสังคมไทยนะครับว่าต่อไปเนี่ยรัฐจะไม่ได้เดินโดยลำพังแล้วนะครับจะมีเอกชนเข้ามาช่วยแล้วก็จะเป็นเอกชนที่ ไม่ประมาทนะครับไม่ชะล่าใจหาความรู้ก่อนแล้วค่อยช่วยอย่างนี้จะทำให้สังคมเราสงบขึ้นแล้วก็เด็กๆบ้านเราในอนาคตเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่มีสุขภาพจิตดีครับ
คืออย่างที่บอกครับว่าหนึ่งเราประเมินความรู้สึกตัวเองได้คือเราถามแอปก็จะถามว่าวันนี้คุณมีอารมณ์เป็นแบบไหนก็จะตอบได้ว่าเอ้ยวันนี้สุขก็จะมีถามต่อว่าอ้าวสุขเป็นเพราะว่าเรื่องอะไรเขาสามารถที่ประเมินความรู้สึกตัวเองได้นะครับผมว่าวันนี้สิ่งสำคัญสำหรับเด็กและเยาวชนน่ะไม่ใช่เรื่องความรู้ความสามารถอันนี้เขามีแน่นอนด้วยเทคโนโลยีเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงองค์ความรู้ได้ง่ายๆเด็กทุกคนเก่งหมดแต่สิ่งสำคัญเนี่ยที่เราต้องพัฒนาควบคู่กันไปคือจิตใจ ถ้าเราสามารถปกป้องจิตใจเขาให้เป็นจิตใจที่เป็นผ้าขาวหรือไม่มีรอยดำจากการโดนกระทำเนี่ยครับเขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถเป็นอนาคตของประเทศได้ อันนี้เราเลยเล็งเห็น เป็นช่องทางหนึ่งที่อยากจะลดปัญหาที่เขาจะโดนรังแกตั้งแต่สมัยเด็กๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีปุ่มที่บอกว่าสามารถปรึกษา จะมีเป็นปุ่ม emergency ที่สามารถกดปุ๊บก็จะเข้าสู่หากรมสุขภาพจิตทันทีสำหรับผู้เชี่ยวชาญที่สามารถพูดคุยได้ หรือถ้า ไม่ได้ก็สามารถส่งข้อความหรือส่งแชทต่างๆ ที่สามารถไปพูดคุยได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง แล้วเราก็ณเบื้องต้นเราอาจจะมีแบบมี reward ให้นะครับ ก็ถ้าใครเข้ามากดแล้วก็บอกอารมณ์ตัวเองเพื่ออาจจะสามารถ ถึงระยะเวลาหนึ่งไปแลกสินค้าอะไรบางอย่างได้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะเข้ามาทำไมอะไรครับ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราคิดไปด้วยในอนาคต
ได้ครับก็อย่างที่บอกไปนะครับเหมือนแบบบางคนอย่างที่บอกเป็นผ้าขาวแล้วแบบอาจจะมีจุดดำๆแบบเป็นบาดแผลข้างในจิตใจบางคนอาจจะมีอยู่แล้วแต่บางทีเราอาจจะลดจุดดำนั้นออกไปไม่ได้นะครับผมแต่มันสามารถทำให้จุดดำนั้นมันจางลงไปได้ก็จริงๆผมว่าดีมากเลยครับแบบเป็นการวางรากฐานให้จิตใจสุขภาพจิตเราดีเราสามารถทำสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ต่อไปได้เพราะว่าถ้าเรามีสุขภาพจิตที่ไม่ดีแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นปมในใจลึกๆที่จะมาทำให้ตัวเองดาวน์ไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่ง โหจิตใจของเราก็เป็นรากฐานสำคัญในการที่จะทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันก็ถือว่าแอปนี้เป็นรากฐานที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็คนในสังคมมากๆเลยครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน BuddyThai สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่เว็บไซต์ของ torisense.com ได้เลยนะคะ